อ่ะโฟวิวครับ โอ้โห ยกล้อเลย โอ้โห ไม่แห้งนะวะ <laughs> เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อก เหมือนกันกับยันม่านะครับ เครื่องก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ น่าจะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นัทก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเจ้าจอห์นเดียร์นะครับ สามศูนย์สามหก พี นะครับ รถคันนี้สภาพสวยๆ สีสันเดิมๆนะครับ ไม่ได้เก็บงานไม่ได้อะไรเลยนะครับ คันนี้ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถใช้งานเพียง สอง ปีนะครับ รถจดทะเบียนปี หกสี่ ราคาใครไวใครได้เลยนะครับ สีตัวรถสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบหก แรงม้านะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ สาม สูบ Direct Injection นะครับ สองเพลานะครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ สองพันหกร้อย รอบนะครับ ต่อนาทีนะ รุ่นนี้นะครับ เป็น สามสิบหก แรงม้านะครับ เจ้าจอห์นเดียร์นะครับ ทนทนนะครับ รุ่นนี้ทนมากๆ แล้วก็นานๆทีนะครับ จะเข้ามาทีนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเป็นคันแรกของร้านนะครับ สำหรับเจ้า สามสิบหก แรงม้า รถถือว่าสภาพสวยนะครับ ยางเดิมๆนะครับ ยางก็พอใช้นะครับ มีแหงตามหน้ายางบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้คือห้องโดยสารนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อ่ะ มาพร้อมกับด้านหน้าหางทวนห้าใบ แล้วก็จะมีคาดให้นะครับ ชุดท้ายสวยๆ มีแขนลากพ่วงให้พร้อมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถปีใหม่ๆไว้ใช้งานนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ให้ช่างน้อยนะครับ ทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ กับเจ้าจอห์นเดียร์ สามสิบหก แรงม้านะครับ ใครที่สนใจราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามศูนย์สามหก ที ครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกต่างๆ สมบูรณ์ครับ ขายตามสภาพตามรีวิวการใช้งานจริงนะครับ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รถสภาพดีๆ รถดีๆ ไว้ใช้งานนะครับ คันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับ สามสิบหก แรงม้า นิ่มๆครับ อ่ะ โฟวิวครับ โอ้โห ยกล้อเลย โอ้โห ไม่แห้งนะวะ <laughs> ยกล้อครับ อีกหนึ่งรอบ โฟวิวทำงานปกตินะครับ คันนี้ราคานี้ต้องไวเลยนะครับ สำหรับ สามสิบหก แรงนะครับ สามศูนย์สามหก ที นะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบไดเรกนะครับ ตัวนี้เจ้าจอห์นเดียร์นะครับ เป็นรถไถขนาดกลางนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ มีคาดให้พร้อมนะครับ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้งดต่อรองนะครับ ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ขายตามสภาพการรีวิวการใช้งานเลยนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับ ดูงานดันครับ ลงไร่ลงนาครับ ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้นะ เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่าใช้งานสองปีนะครับรถคันนี้นะครับ
จักเดี๋ยวมือใดจับเลยครับพี่น้องเอ้ยมือหนึงทั้งจับทุกคนทั้ง
อ่าอ่า อ่า
จับไป หันหลัง
อ่า เขาปั่นก็ครอบไว้น้อยไม่ต้องปั่นก็ได้นะครับเขาไม่เคยใช้นะครับเขาปั่นไม่เคยใช้ ครับชั่วโมงการทำงานความร้อนขึ้นปกตินะฮะ เปิดเครื่องนะ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นบล็อกเครื่องของยันม่านะครับน่าจะเป็นบล็อกเครื่องของเจ้ายันม่า กด ฮะ ฮะ ได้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  หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อกเครื่องของน่าจะเป็นเครื่องบล็อกของยันม่านะฮะ เปิดนี่นี่นี่น้อยน้อย มันจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับกับยันม่าน่ะอ่าอ่าคือกันกับยันม่าเลย ออกไหม บ่ออก อ่ะดึงดึงก้านวัดก็ได้ จะเหมือนกันกับยันม่านะครับเครื่องก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับกับ เจ้ายันม่าสามสิบเก้าแรงม้าประมาณนี้ นะครับใครที่สนใจนะครับ สำหรับจอห์นเดียร์สามศูนย์สามหก อี นะครับไม่ควรพลาดนะครับราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถใช้งานเพียงสองปีเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีใครคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ